ความงามกับความดีคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่า
ผสมผสานถ้าไม่มีความดี ก็ไม่มีความงาม
อืม
เพชรยังมีหลายสี เราวาดรูปให้โลกก็รู้ว่าเรามันมีศิลปะอยู่ในตัวเอง เรายังมีชีวิตชีวาโลกสวยไงใช่ไหมอย่ามองในโลกนี่ไม่สวย
อ่า
ต้องมองโลกให้สวย
อืม ชุมชน ริมทางรถไฟหลัง RCA นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยขับรถผ่าน เหมือนผมครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเข้ามานะฮะ และแน่นอนทุกที่ มีชีวิตที่เราไม่เคยรู้จักรอเราอยู่ครับผม เรื่องจากคนแปลกหน้าฮะ ข้างๆนี่คือถนนเพชรบุรีนะครับแบบ ตึกสูงละฟ้าอยู่ห่างไปประมาณ ไม่ถึง100 เมตรอะ สวัสดีครับรายการ YouTube ครับมาถ่ายชุมชนแถวนี้เล่นๆนะ บ้านพี่เหรอครับ ทำงานศิลปะ ถ้าสัมภาษณ์พี่สัก10 นาทีนี้สะดวกไหมครับผม
เอาเลยครับ
ได้ใช่ไหมอ๋องานแบบนี้เนาะโอ้ ดีเลยขอคุยกับพี่หน่อยนะ พี่วิรัตมีอาชีพเป็นอะไรครับ
รับจ้างทั่วไป
แล้วงานศิลปะที่เราเห็นนี่คือ
วาดเล่นมั่ง ขายมั่ง แล้วแต่คนที่เราเหมือนกับเราอยู่ที่ป่าแหละ บางคนก็เจอ บางคนก็ไม่เจอ หมายถึงชีวิตมาเราเหมือนกับช้างป่า เราวาดรูปที่บ้าน จะไม่มีใครเห็น
อ่า
นอกจากเราไปวางขาย เราไม่ได้เป็นศิลปินที่เอาหน้า แต่เราวาดให้เป็นศิลปะแบบชาวบ้านอะ
ครับ
มันแล้วแต่เหตุการณ์อะ
ครับ
ใช่ไหม อย่างบางทีคดีดังพวกพระพวกอะไรเราก็วาดเล่นเงี้ย วางไว้มันเป็นเครื่องประดับใจไงว่ามีทั้งดีทั้งร้ายอะ
ส่วนใหญ่ได้แรงบันดาลใจตอนไหน
บางทีก็ข่าว แล้วเราเอาธรรมะผสมกับเรื่องจริง มาวาดในรูปแบบนี้ อันนี้คือวันออกพรรษาคือวันปล่อยผี
อันนี้คือดูมาจากในข่าวแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจทำงานตรงนี้เห็นมีเขียนด้วยว่าสีกากอฟทำไมถึงมีสีกากอฟอยู่ในนี้ครับผม
ใช่ใช่ ใช่ อ๋อเขาตายไปแล้วก็ต้องเป็นเปรตหมด
อ๋อคือทำบาปไว้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่คิดว่าก็มันก็เป็นศิลปะ ร่วมสมัย
พี่เวลาเป็นคนเสพงานศิลปะไหมครับ หรือว่าชอบทำอย่างเดียวไม่ได้ชอบเสพ
ไม่แต่ไม่ทำแบบเหมือนกับใจรักจริง แต่ตอนนี้เราก็ทำให้เจ้าบ้านเอ้ยในบ้านนี้เขามีศิลปะมีให้โลกรู้แล้วว่าเรายังมีชีวิตชีวาโลกสวยไงใช่ไหมอย่ามองในโลกนี่ไม่สวย
อา
ต้องมองโลกให้สวย
อืม หลายคนมองว่าคำว่าโลกสวยเป็นคำด่า ที่
ไม่จริงไม่จริง
ทำไมถึงคิดว่าไม่จริง
แล้วคุณทำอะไรดูขยะยังมีศิลปะเลย แล้วภาษาอะไรกับคนนะแล้วยังเอากลับมาทำงานเอาทำงานติดเป็นอะไรถ้วยชามได้
อืม อืม
ใช่ไหมหรือเครื่องประดิษฐ์ก็ได้ เพชรยังมีหลายสี คนละคนจะไม่มีจิตใจหลายคน มันทำได้ทุกอย่างแล้วแต่คนจะคิด
อืมได้ขายไหมครับสิ่งเหล่านี้
ได้บางทีเขามาผ่านนี่เห็นรูปหลวงพ่อโตนี่หลวงพ่ออะไรใช่ไหมเขาก็ขอซื้อ
อา ลูกค้าคือคนที่เดินผ่านมาผ่านไปเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับใช่เหมือนกับคุณเดินมาเจอรูปเฮ้ยบ้านนี้มันบ้าคนบ้าหรือเปล่าแค่นั้น
เฮ้ยเดินมาแบบบังเอิญมากเลยนะ
ก็ใช่
ไม่เคยไปโฆษณาไม่เคยอะไร
ไม่เคย
เออ
ก็เหมือนว่าเราก็เหมือนเป็นช้างป่าตัวไงที่อยู่ในชุมชนน่ะ
แปลว่าต่อให้ไม่มีใครสนใจไม่มีอะไรเลยเราก็มีความสุขอยู่ดี
ใช่
ทำเพื่อเราเองก่อน
ใช่
เพื่อจิตใจเราเอง
ใช่ขอให้เราทำในสิ่งที่เราชอบแค่นั้นเอง
ครับ เมื่อกี้พี่วิรัตแบบพูดออกมาเองเลยว่าเออเวลาคนมาเจอแบบคิดว่าคนบ้าหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยทำไมถึงคิดว่าคนจะมีปฏิกิริยาอย่างนั้น
มันร้อยพ่อพันแม่บางคนเขาบอกว่าไอ้คนนี้มันบ้าหรือเปล่าแค่นั้น
อา แล้วเรารู้สึกยังไงถ้าคนเขาจะคิดหรือไม่คิดอย่างนั้น
ก็ช่างมันใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา
อา
ขอให้เราจะทำให้โลกเดือดร้อนละกัน
เราในฐานะศิลปินเนี่ยแล้วเผอิญคนเขาเหมือนมาเห็นช้างป่าแต่วันนี้มาเห็นผ่านออนไลน์มีอะไรอยากคุยกับทุกคนไหม
แล้วแต่คนที่จะมองแล้วกันว่ามันมีทั้งบวกและลบ
ครับ
ทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้สังคมก็รู้หรือเปล่าแต่เราก็ไม่พูดเราอยู่เงี้ยอยู่ในป่าเนี่ยสบายใจ
นอกจากงานศิลปะเหล่านี้ตอนนี้พี่วิรัตทำอย่างอื่นอีกไหมครับ
รับจ้างทั่วไปซ่อมแซมบ้างทาสีบ้าง
อา
แล้วแต่ขอให้ได้เงินมาด้วยความดีใจของเราคือแรงทำงาน
อันนั้นคือเลี้ยงชีพเนาะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่อันนี้คือเลี้ยงจิตใจ
ใช่ก็ให้ดูเขาเดินมาบ้านนี้เขายังมีจิตใจรักงามรักสวย
อา
มันก็ยังมีภูมิใจเขามาชมนิดหน่อยก็ยังชื่นใจ
ครับ ความงามกับความดีคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่า
ผสมผสาน
ยังไงครับ
ถ้าไม่มีความดีก็ไม่มีความงาม
มีความคิดว่าอยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงจากนี้ไหมครับ
หนึ่งมีบ้านอาศัยแล้วก็มีงานให้คนแก่ก็ทำแล้วก็มีสวัสดิการของคนแก่ด้วยไม่ใช่600เนี่ยแม่งเท่ากับวันละ3 บาท
เอออาจจะโอ้แล้วก็อยู่ตรงนี้เสียงดังอย่างงี้ตลอดเลยเนาะ
มัน ชินแล้วครับ
ถ้าวันหนึ่งกินอิ่มนอนหลับอยู่สบายหมดเนี่ยยังจะทำงานพวกนี้อยู่ไหมครับผม
ทำสิเพราะเรามีแรงเหมือนที่ในหลวงตรัสในหลวงรัชกาลที่ 9ตรัส
โอเค
โอเค
ได้ครับ เดี๋ยวก่อนจากกันไปขออนุญาตมีเกมให้เล่นนะครับ มีคำถามโหลหนึ่งขอหน่อยครับ ดูซิว่าพี่วิรัตจะได้คำถามว่าอะไรฮะ อ่ะเชิญหยิบเลยครับ <laughs>
สิ่งที่ทำคือตัวไหนที่เราจะตัดสิน เวลาพูดให้คิด เวลาจะคิดต้องให้ทำใช้ความคิด ความคิดความอ่าน ความกระทำ
โอเค ขอบคุณพี่วิรัตมากครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอถ่ายพี่วิรัตกับงานศิลปะของพี่หน่อยนะ